สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ชอบนะคะ ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อท่านชอบเนาะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ยี่สิบห้า ก็คือวันศุกร์ เนาะค่ะทุกคนมาให้ทานอยู่พี่น้องวันที่ ยี่สิบห้า จะให้เด่นศูนย์และแปดมา แปด สี่ เก้า หก แปด นะคะ เด่นมา แปด เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน แปด หก หก แปด เป็นคู่ที่ชอบด้วยเนาะทุกคน บางมือกะเข่าบางมือกะหลุดพี่น้องเฮาบ่สามารถทราบได้ว่ามือใดสิเข้ามือใดสิหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่อย่างที่เสียดายนะคะ ทุกคนมาเข้าเลขเด่นประจำวันของวันที่ เอ่อ ยี่สิบสาม สี่เก้าเก้าสี่ นะคะ แปด สี่ เก้า หก แปด พี่น้องคนมาเลขเด่นประจำวันมา หก หนึ่งหลุดนะคะ ไปต่อค่ะทุกคน ยี่สิบแปด นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีถ้าชอบนะคะ อยากหยุดหยุดนะคะ ทุกคนอยากพักพักนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ใจได้หนึ่งและเก้าทุกคน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ หนึ่งค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ เก้าค่ะทุกคน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าแปดแปดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ไม่ได้เก้าหกนะทุกคน ถ้ามาก็ค่อยตามเด้อพี่น้องสถิติเมื่อวานนี้เลขหกนะคะ ตัวเลขเจหลายตัว คู่ตัวเด่นก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ทุกท่านค่ะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่ใจมักคู่หนึ่งพี่น้องมื่อนี้ เก้าแปดแปดเก้า พี่น้องมักก็ค่อยตามบ่มักผ่านค่ะ ทุกคนมือนี้เก้างาม ทุกคนเลขเก้าสวยนะคะ สวยทุกตัว ทั้ง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเจ็ด นะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ สองกับเจ็ดนะคะเบิ้ลประจำวันสอง สองและเจ็ด เจ็ดเลยทุกคนเลขสองกับเลขเจ็ด เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นวันนี้อยู่ที่หนึ่งและเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งบริจับให้พี่น้องจับได้หนึ่ง สอง เก้าค่ะเก้า สอง สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง สอง เก้าก็บริจับจับได้เก้า เจ็ดเนาะพี่น้องส่วนหนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า ใจหาความน่าจะเป็นจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้ไว้ให้ถ้าใครไม่ชอบเก้าสี่ก็ตัดออกได้เลยเพราะว่ามาแล้วสี่เก้า นะคะแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮากะ มักบ่คือกันดวงคนเฮาก็บ่คือกันเนาะพี่น้องดวงก็มีขึ้นมีลงบ่ได้เข้า บ่ได้ขึ้นทุกมือเนาะพี่น้องบ่ได้ลงทุกมือเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันจันทร์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะใจลืมนะคะทุกคนใครที่มาคอมเมนต์บ่อยๆแล้วไม่อ่านคอมเมนต์ที่ใจตอบนะคะว่าหวยหุ้นใจไม่ลงเหรอ หวยหุ้นใจหยุดลงนะคะใจไปลงในกลุ่มส่วนตัวแทนเพราะว่าใจไม่มีเวลาในการอัดคลิปถ้าทุกคนอยากตามสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ใจมาได้ก็คือตัว J ตัว A ตัว I เลขสอง สองตัวเลขหนึ่ง หนึ่งตัว นะคะบอกว่าอยากเข้ากลุ่มนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ